เออสวยดีเว้ยมุมนี้อ่ะสวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปรีวิวกล้องดีกว่ามีกล้องตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกเป็นกล้องตัวเก่าเนี่ยแหละฮะก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ก็ยังไม่เคยที่จะแบบรีวิวคือก่อนหน้านี้ อย่าไปพูดในเชิงรีวิวดีกว่าเอามาแนะนำให้ใช้ดีกว่าเพราะว่าไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อขายของเขานะฮะตอนนี้ผมมี ดี เจ ไอ อ่ะอยู่สอง สองรุ่นด้วยกันคือรุ่นแรกก็คือ ดี เจ ไอ Action หก ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดตอนนั้นไปอ่านสปอยโฆษณาก็ให้ดูในตัวของออปชันต่างๆของตัว ดี เจ ไอ หก ไปแล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาย้อนอ่าไม่ให้ดูหกแล้วจะกลับไปให้ดูตัว Action ไฟว์ Pro ตัว ห้า Pro ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบสุดคุ้มมากๆนะฮะใครที่แบบว่ากำลังลังเลว่าเอ๊ะจะใช้ หก ดีหรือว่าจะหา ห้า Pro มาใช้ดีนะฮะแต่วันนี้จะเป็นเปลี่ยนการโหมดถ่ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการถ่ายจักรยานผมก็ไม่เคยเอาตัว ดี เจ ไอ มาถ่ายจักรยานเหมือนกันนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ได้พี่โตพี่โตโต้เขาแนะนำตัวอะแดปเตอร์เมาส์จับกับตัวอ่าคอแฮนด์ของจักรยานมาเออมันดูแบบแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะฮะว่าตัว ดี เจ ไอ นะฮะตัว ดี เจ ไอ Action หก Pro ตัวเนี้ยไม่ใช่หก Pro พูดผิดตัว ดี เจ ไอ ตัว ไฟว์ Pro ตัวเนี้ยคุณภาพภาพจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็วันนี้ผมจะตั้งโหมดการถ่ายไม่ได้ตั้งแบบถ่ายแบบ โฟร์ เค ทู เค อะไรแบบเนี้ยตั้งถ่ายแบบเป็น Full เอช ดี เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช้ frame rate ห้าสิบ frame rate อ่าเดี๋ยวลองมาดูนะฮะว่าคุณภาพของ ดี เจ ไอ Action ไฟว์ Pro ตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันนะครับ
จริงๆแล้วส่วนตัวฮะเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยชอบชอบที่จะแบบว่าตั้งค่าการถ่ายแบบพวกปรับค่าความเร็วอะไรแบบเนี้ยคือจะมีทั้ง Hyperlapse แล้วก็จะมีทั้งในตัวของ Timelapse นะครับถ้าหลายๆคนเนี่ยที่ชอบหรือว่าใครที่แบบเล่นกล้องอยู่แล้วเนี่ยคือถ้าแบบถ่ายแบบ Hyperlapse ใช่ไหมมันเหมือนกับว่าเอาภาพนิ่งหลายๆภาพนิ่งอ่ะเอามาต่อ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 กันแล้วเพิ่มความเร็วแต่ว่าถ้าเป็นแบบ Timelapse เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยเราเอาอ่ากล้องถ่ายไปเรื่อยๆแล้วปรับโหมด Timelapse ไปเลยเขาจะเร่งความเร็วโดยอัตโนมัติเราก็จะเห็นบรรยากาศวิดีโอของสภาพแวดล้อมโดยรอบของเรานะครับอ่ะมาดูจักรยานกันดีกว่าคือต้องบอกว่าวันที่ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นวันที่อ่ากลุ่มปั่นจักรยานเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มป่าแดงป่าแดงเดือดอาทิตย์เนี้ยก็ต้องอธิบายแล้วก็ออกตัวก่อนว่าปั่นไม่จบกลุ่มเพราะว่าไม่ค่อยสบายเนี่ยเสียงก็แบบว่าโหปั่นไปแบบขี้มูกแน่นจมูกไปอารมณ์แบบนี้เลยป่าแดงเดือดฮะยังปั่นเส้นเดิมอ่าสิบกว่าปีแบบเส้นไหนก็เส้นนั้นนี่แหละครับแต่ความดุเดือดก็จะแบบว่าเออมันเดือดมากยิ่งขึ้นเนี่ยทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับความเร็วผมตัว ดี เจ ไอ เนี่ยแล้วก็ไมค์จากยานที่ผมใช้เนี่ยเป็นในตัวของไมค์วาฮูนะฮะคือ ดี เจ ไอ กับวาฮูอ่ะมันไม่สามารถที่จะซิงค์ข้อมูลระหว่างการปั่นกันได้ผมก็เลยเนี่ย ปรับโหมดของไมค์จักรยานน่ะให้แบบมันเป็นจอใหญ่ๆหน้าไมค์ของผมบนสุดนะข้างบนสุดเนี่ยเลขสี่สิบสองเนี่ยอันนี้คือความเร็วนะฮะข้างล่างไม่ต้องไปลงไปดูมันนะฮะทั้งรอบขาแล้วก็หัวใจไม่ต้องไปดูดูบนสุดใครที่แบบว่าอยากดูจักรยานแล้วอยากดูความเร็วตอนกลุ่มปั่นด้วยเนี่ยให้ดูตัวเลขบนสุดของไมค์ผมนะครับเนี่ยแหละฮะคือเนี่ยมันเป็นอีกจุดหนึ่งของ ดี เจ ไอ ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคเลยว่ะแต่แบบกับ Garmin เองกับแบรนด์อื่นๆเองเนี่ยมันสามารถที่จะดึงข้อมูลมาได้อะไรแบบเนี้ยเราจะได้เห็นข้อมูลแบบที่แบบเป็น จี พี เอส ไม่ว่าจะเป็นเกรดระดับความสูงหรือจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความเร็วระยะทาง power watt watt power อะไรแบบประมาณเนี้ยก็จะเห็นหมดเลย แต่พอใช้ ไมค์ Wahoo กับ ดี เจ ไอ แล้วแบบไม่สามารถที่จะ <coughs> ทำงานด้วยกันได้อ่ะความเร็ววันนี้ก็ต้องบอกว่าขาแรงเมืองจันทร์ก็มาที่แทบที่จะครบทุกคนนะแน่นอนนะฮะว่าทุกครั้งที่ออกมาปั่นป่าแดงเนี่ย เราจะรู้ขากันอยู่แล้วว่าใครที่แบบไปได้ใครหนีได้กลุ่มเองก็จะแบบว่าจ้องอยู่กับคนที่เขาแบบมีศักยภาพที่แบบว่าจะพาตัวเราเองเนี่ยหนีไปกับเขาได้อะไรแบบนี้ฮะวันนี้กลุ่มเยอะคนเยอะเยอะมากโหเยอะมากป่าแดงนี่มาแบบว่าทุกวันพฤหัสบดีเนี่ยสี่โมงครึ่งเนี่ยเจอกันหน้าแผนปูน ท่าใหม่ตรง เส้นพญาตังเนี่ยคุณผู้ฟังคือแบบโอ้โหคนมารอแบบเยอะมากมากหน้าหลายตามากๆนะฮะความเร็วก็ก่อนออกสุขุมวิทหน้าคอฟฟี่เวย์ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับสี่สิบกว่าบางช่วงก็มีห้าสิบกว่าข้างๆผมเนี่ยก็จะเป็นพี่ต่อมีเฮียปื๊ดมีเฮียกด มี อ่า ใครอ่ะ โอ้ยมีหลายๆคนมีพี่เจ๊กอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับมี อันนี้นะอันนี้เป็นพี่ออยนะฮะขวามือขี่คอนโก้อยู่นะครับความเร็วอันนี้ซ้ายมือเป็นพี่โตโต้นี่พี่โตโต้นี่ต้องขอขอบคุณเขาเลยนะเขาแนะนำตัวอะแดปเตอร์จับเมาส์มาให้วันนี้พี่โตโต้เลือกที่จะติดกล้องไว้ตัวท้ายรถจักรยานนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะช่วงจังหวะนี้โค้งออกมาหน้า Coffee Way ออกสุขุมวิทแล้วล่ะครับเส้นทางเราก็จะวิ่งบนสุขุมวิทนะฮะผ่านโค้งท่าจุ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าด้านหลังของโรงกระเบื้องกันนะครับหลังปั๊มแก๊สกันนะฮะอันนี้ข้างหน้าผมเป็นพี่ปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ นะฮะก็ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้นะฮะสี่สิบสี่ สี่สิบสามข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีพี่ติพี่สันติจากเพื่อนนักปั่นแล้วก็มีอาจารย์เหมียวนะฮะมีพี่ทูลเข้ามานะครับมีพี่โต้มีพี่บอมมีพี่น้อยหนานะฮะแล้วก็โอ้โหอีกหลายๆคนเลยถ้าวันนี้เอ่ยชื่อใครไม่ครบต้องขออภัยแล้วก็เสียงระบบเสียงที่อัดเนี่ยก็เป็นเสียงจาก ไมค์จากโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ได้แบบต่อไมค์ไวเลสพิเศษอะไรนะครับก็เสียงไม่ค่อยดีนะก็ต้องขออภัยด้วยขวามือผมพี่ตนเป็นพี่โตโต้ครับก็จังหวะนี้ก็กำลังจะไปถึงบริเวณโค้งท่าจุ้ยลอดใต้สะพานนะความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ฮะสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบหกเนี่ยฮะอยู่ประมาณเนี้ยคือมันเป็นช่วงที่ผมคิดว่าเฮ้ยไปดีไม่ไปดีวะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีตัวหนีไปมีตัวหนีไปตัวหนึ่งนะครับนั่นก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นพี่เอ็มมั้งช่างแว่นมั้งจังหวะนี้นะเนี่ยฮะไอ้น้องบอลคุณพ่อมือใหม่วรกร ออกไปแล้วพี่โตโต้ก็ ออกไปเก็บเจ้าบอลนะฮะบอลดีดออกไปนะครับซ้ายมือผมเป็นพี่ทอมผมตัดสินใจว่าผมผมไม่ไปดีกว่าผมอยู่กับ กลุ่มอยู่หลังนาเตี้ยอยู่หลังพี่ทอมอยู่แถวพี่ก๊อฟอยู่แถวนี้ดีกว่านะฮะก็เนี่ยแหละพี่ทอมตามพี่โต้ไปแล้วก็มีพี่ต้ออยู่ข้างหน้าผมนะครับเดี๋ยวกดตามไปฮะความเร็วก็ถือว่าวันนี้ช้านะออกสุขุมวิทนะฮะก็ถือว่าช้าเพราะปกติแต่เส้นนี้ตรงนี้แล้วมันบวกกับจังหวะลงเนินนิดๆด้วยเนี่ยก็จะแบบความเร็วก็จะมีแบบห้าสิบกว่าห้าสิบห้ากว่านะครับถือว่าความเร็ววันนี้ก็แบบไม่ได้สูงมากเวลาเส้นสุขุมวิทนะครับก็ข้างหน้าก็จะมี พี่ต่อมีลุงเอกอยู่หน้านู้นเลยนะฮะมีนาเตี้ยนะครับมีเฮียสำราญนี่ เอส แอล แปด นะครับสวยมากคันนี้นะฮะก็เนี่ยฮะความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นละมันบวกจังหวะลงเนินลงเนินก็จริงแต่วันนี้ลมมันดันหน้าเนาะมันเป็นลมลมเหนือลมหนาวเนาะมันก็แบบโอ้ ดันหน้าหน่อยข้างหน้านี่รู้สึกว่าจะมีเริ่มที่จะแบบหนีไปแล้วนะฮะสองคันสามคันแล้วนะครับก็กลุ่มก็จะแพ็คกลุ่มไปกลุ่มใหญ่ๆกันแบบนี้เนี่ยแหละครับแต่เห็นว่า เมื่อวานเนี้ยมีคนปั่นแล้วก็บอกว่าโห คือ จับจับความเร็วนะตั้งแต่หน้า Coffee Way ช่วงออกมาจากสามแยกอ่ะจนถึงบริเวณสะพานคลองน้ำใส ตรง อ่าหน้าร้านชัดชัยฮะโกดังร้านชัดชัยอ่ะก็ เอ วี ประมาณสี่สิบเอ็ดกว่า <laughs> ถือว่าถือว่าโคตรโหดนะเร็วมากเลยนะเออ เอ วี สี่สิบเอ็ดกว่าจาก หน้า Coffee Way จนถึงหน้าร้านชัดชัยอ่ะคือผมจำได้ผมมาปั่นจักรยานกลุ่มป่าแดงใหม่ๆอ่ะโห เอ วี สามสิบเอ็ดกว่าก็ดีใจโคตรดีใจแล้วนะทุกวันนี้สี่สิบเอ็ดกว่านะมันคนเรามันแข็งแรงขึ้นเยอะเนาะ performance ประสิทธิภาพของรถจักรยานมันก็ดีขึ้นด้วยเนาะอะไรแบบเนี้ยเนาะเออนะฮะกลุ่มก็ยังคงเกาะกันอยู่แบบนี้ครับผ่านหน้า ปั๊มแก๊สไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับบริเวณด้านหน้าปั๊มแก๊สนี่เฮียยอครับเฮียยอเฮียยอนี่ก็หายไปนานน้องเผือกเปิดออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบแข็งแรงมากๆในกลุ่มจันทบุรีในตอนนี้นะครับสำหรับน้องเผือกจักรยานคันสีส้มๆนะครับอ่ะเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปหลังปั๊มแก๊สแล้วล่ะครับข้างในนี้ก็จะเร็วนิดนึงนะฮะเดี๋ยวดูความเร็วดีกว่าให้ดูแบบให้ดูความเร็วเนาะดูจักรยานแล้วไม่มีความเร็วมันเหมือนกับว่าเออกินไข่เจียวไม่ใส่น้ำตาลเนี่ย <laughs> มึงติดหวานนะเนี่ยไข่เจียวยังต้องใส่น้ำตาลเลยเออมันต้องมันต้องมีอะไรแบบกลมกล่อมหน่อยแหมไปดูจักรยานแล้วแบบไม่มีความเร็วมันมโนความเร็วไปเองไม่ได้ใช่ไหมเอาข้อมูลจากดาวเทียมนี่แหละมาเป็นข้อมูลอ้างอิงนะฮะก็เร็วอยู่ครับเนี่ยถนนแคบๆแบบนี้ปั่นกันสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบห้านะครับข้างหน้าผมก็เป็นเหียปื๊ดมัน บวกกับร่างกายตัวเองตอนนี้มันมันไม่ค่อยดีด้วยมันเป็นหวัดบ่อยป่วยบ่อยด้วยอะไรแบบเนี้ยจังหวะนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดหนังชีวิตจะเริ่มขึ้นแล้วฮะ เออพี่อ้อยปล่อยพี่อ้อยนั้นปล่อยกลุ่มห่างทีนี้มันห่างแล้วทีนี้ผมก็ต้องเป็นจะต้องไล่ผมก็ต้องเหยียบไปประมาณสี่สิบประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบสี่เนี่ยตามไมล์นะประมาณนี้นะฮะเหยียบหลังผมไปเหยียบไปเนี่ยก็กว่าจะติด หลังเหยียบปืนนี่ก็แบบว่าโหแม่งเต็มกลืนเนี่ยหัวใจไปร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วอะอะไรแบบนี้แล้วจมูกแม่งก็แน่นไปหมดในจมูกมีแต่น้ำมงน้ำมูกเต็มไปหมดเลยนะฮะสั่งน้ำมูกก็ไม่ได้พวกมาข้างหลังก็กลัวจะไปโดนเขาอีกอะไรแบบนี้ก็จะแบบโอ้โหฝืนปั่นไปปั่นไปอ้าปากไปหายใจไม่ได้หายใจเข้าไม่ได้หายใจออกไม่ได้ต้องหายใจทางปากอย่างเดียวแหละ นะครับ นะฮะก็เนี่ยนะรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยหนีไปอย่างที่บอกฮะน่าจะเป็นผมอยู่หลังผมผมมองมองไม่ชัดว่าใครเป็นคนหนีไปนะเพราะว่าวันนี้ปั่นเนี่ยแล้วจังหวะ ตำแหน่งที่อยู่เนี่ยไม่ดีเลยไปอยู่หลังแบบหลังสุดๆเลยอ่ะเออไปอยู่แบบสี่ห้าคันท้ายอ่ะแล้วข้างหน้าแบบยาวยืดไปนู่นเลยฮะเลยไม่รู้ว่าใครหนีไปแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่เอ็มนะกับบอลหรือยังไงไม่รู้เนี่ยแล้วอาจารย์มาสเตอร์เนี่ยจะไล่เก็บตั้งเพจตัวเองแบบไล่เก็บกลุ่มอะไรประมาณนั้นแหละฮะข้างหน้าผมก็เป็นใครเนี่ยอ๋อพี่สำนะฮะเฮียสำนะครับก็ไปแบบนี้แหละครับคือการปั่นจักรยานในกลุ่ม กลุ่มของเราเองเนี่ยต้องดูแลตัวเองไม่มีรถ service ไม่มีรถปิดท้ายต้องระมัดระวังตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนอกจากความมีน้ำใจสปิริตในกลุ่มของคนปั่นจักรยานด้วยกันแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองนะครับสำหรับการปั่นจักรยานกลุ่มใหญ่แบบนี้มันเกิดพลาดพลั้งอะไรไปเนี่ยมันไปโทษคนอื่นไม่ได้นะครับอ่ะนี่แหละฮะสถานะจำยอมนะครับถ้าออกมาปั่นจักรยานแล้วก็ต้อง ต้องรับเรื่องนี้ให้ได้นะฮะ ก็ความเร็วก็ประมาณนี้แหละครับให้ดูความเร็วควบคู่ไปกับ การพากย์ของผมแล้วกันนะฮะก็ แนะนำนะใครอยากมาลองป่าแดงเดือดก็น่าจะเป็น อีกหนึ่งของดีเมืองจันทร์นะอีกหนึ่งเส้นเส้นทางของเมืองจันทร์ที่หลายๆคนอยากมาปั่นแต่ทีนี้มันไม่ได้ตรงกับช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะมันจะเป็นช่วงตรงกับวันพฤหัสบดีแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีกลุ่มวันอังคารเนาะกลุ่มวันอังคารเนี่ยก็จะมีตอนนี้จากกลุ่มวันอังคารเป็นพิวเซอร์กิตเนาะก็จะเป็นเขาจะย้ายมาอยู่บริเวณไปออกเส้นแขมหนูมอบูอ่าไปอ้อมร้อยรูคลองขุดแล้วก็กลับมาตัวเมืองจันทร์อ่าอันนี้เป็นกลุ่มวันอังคารก็จะออกเร็วนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นแล้วก็มันมืดเร็วหน้าหนาวนะครับออกช่วงประมาณสักอ่าสี่โมงยี่สิบ สี่โมงสิบห้าประมาณนี้นะฮะซ้ายมือผมเป็นพี่โอ๊ตฮะช่วงนี้พี่โอ๊ตก็เริ่มกลับมาแข็งแรงแล้วไปเที่ยวมาบ่อยนี่พี่ยอดซ้ายมือสีเหลืองครับอ่าพี่ยอดขวามือสีเหลืองใส่เสื้อสีเหลืองนะมีพี่ยอดมีพี่ก๊อฟมีพี่โอ๊ตนะฮะในกลุ่มนี้ก็ปั่นเกาะกลุ่มกันไปนะครับอาจารย์ ล็อกแล้วแหละคือตัวหน้ามันหนีไปอ่ะแล้วทีนี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไล่อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อาจารย์ก็จะล็อกเพจแบบเนี้ยคุณหนีได้คุณหนีไปผมก็จะล็อกระยะไว้แบบเนี้ยเออสิ่งที่คุณหนีไปเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นการ burn แรงของคนหนีไอ้คนหนีก็แบบว่าเออจะห่างกลุ่มจะหายหรือยังอะไรไอ้คนไล่ก็แบบว่ามีความรู้สึกแบบ หนีได้หนีไปเลยเดี๋ยวจะล็อกไว้อย่างแบบนี้เนี่ยก็จะแบบไม่แบบไม่ไปตามเก็บก็จะแบบล็อกแก๊ปบอกว่าอ่ะคุณปั่นของคุณไปเลยการที่คุณใช้แรงของคุณไปเท่านั้นคุณพยายามหนีนะถ้าคุณหนีไม่รอดเท่ากับคุณก็สิ้นเปลืองแรงของคุณไปเองนะฮะตรงนี้เป็นจุดบริเวณสามแยกวัดหนองบัวนะครับก็ยังคงเกมก็ยังคงเร็วเนาะวันนี้ก็ต้องบอกแบบนี้ดีกว่าส่วนตัว ถามว่าเร็วขนาดไหนมัน ถ้าเทียบกับทุกๆวันพฤหัสป่าแดงนะ วันนี้ไม่ได้เร็วมากนะเออพฤหัสนี้ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าตัวเองไม่ไหวเองนะครับก็ ไม่ไหวก็ต้องบอกไม่ไหวฮะก็คงต้องบอกว่าอ่อนก็บอกว่าอ่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปพักฟื้นร่างกายมาแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อมาปั่นกันต่อดีกว่าไม่ต้องกลัวครับหลุดหลุดหมด นะปล่อยให้เป็นตามสภาพร่างกายของเราเพราะว่ามันปั่นไปแล้วเราไปเข้าที่หนึ่งเราไปสปรินต์หน้าเส้นเราไปลากคนนู้นส่งเราจะขึ้นเขาได้ดีคนอื่นสุดท้ายแล้ว ปั่นเสร็จก็จบแยกย้ายกลับนะกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวนอนนะฮะก็ไม่มีเงินรางวัลให้ไม่มีโล่เกียรติยศไม่มีใบประกาศไปรษณียบัตรให้เรามาปั่นจักรยานเพื่อได้ได้เจอคนอื่นได้เจอเพื่อนได้เจอสังคมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ผ่อนคลายได้ปลดปล่อยได้ได้ทำอะไรต่างๆที่แบบมันมันเป็นอิสระตัวเราที่แบบว่าเฮ้ยเราเหนื่อยมาทั้งวันนะเราทำงานมาทั้งวันเราใช้แรงเราใช้สมองกับการทำงานมาทั้งวันอะไรแบบนี้แล้วถ้าเรามานั่งเครียดว่าวันนี้กูจะหลุดไม่ได้วันนี้กูห้ามหลุดวันนี้กูห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามหลุดมันก็ยิ่งเครียดไปใหญ่กลับกลายเป็นว่าปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเพื่อการผ่อนคลายมันมันก็แบบโอ้ไปแบกภาระให้ร่างกายของเราไปอีกเนาะนะฮะอ่ะช่วงนี้ครับสี่แยกวัดใจครับก็ยังคงยัดอย่างต่อเนื่องความเร็วก็แบบไม่ได้ลดหย่อนไปเลยนะข้างในก็ยังมีสี่สิบหกมีห้าสิบบ้างมีสี่สิบสี่ สี่สิบห้าก็แบบนี้แหละฮะถามว่าแล้วคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงปั่นไม่เก่งก็ทำยังไงก็ยังมีกลุ่มหลัง ก็ยังมีกลุ่มหลังคือกลุ่มเนี่ยก็จะรวมกันเยอะมากสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคันนะฮะ คนที่แข็งแรงคุณก็มากลุ่มหน้าไปนะฮะคนที่แข็งแรงกว่ากลุ่มหน้าคุณก็หนีไปคนที่ไม่แข็งแรงก็มีกลุ่มหลังกลุ่มหลังเขาก็จะปั่นแบบความเร็วก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเออสามห้า สามเจ็ด สี่สิบกลุ่มหน้าก็จะมีแบบสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบนะอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปตามอ่าลักษณะของเส้นทางนะครับก็เนี่ยแหละฮะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะดูไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าปั่นจักรยานผ่อนคลายเนาะเรื่องของสปิริตความมีน้ำใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องของการระมัดระวังตัวเองกับอุบัติเหตุเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องต้องระมัดระวัง ตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อนนักปั่นร่วมเส้นทางด้วยนะครับนี่แหละฮะอย่างที่บอกดูแถวยาวไหมแถวยาวเหยียดยาวยืดโอ้โห เลยนะฮะก็ข้างหลังหนีตายฮะข้างหน้าพยายามไล่นะครับคือปั่นกลุ่มจักรยานแบบเนี้ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้อง คิดตลอดเวลาว่าถ้าคุณอยู่ข้างหลังมากคุณเหนื่อยมาก มากมากถ้าคุณอยู่ข้างหน้าเยอะคุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่าอย่างน้อยถ้ามันถึงจังหวะเวียนปั่นกันหรือว่าผัดกันลากคุณก็ต้อง ก็ต้องมีน้ำใจในจุดนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าคิดว่าอุ๊ยไม่อยากอยู่หลังเลยไม่อยากลากเลยก็พยายามได้อยู่กลางๆไว้ <laughs> เอาจริงๆจริงๆนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอะไรมากครับมาปั่นจักรยานเพื่อความผ่อนคลายจักรยานมัน ผมว่าคนที่ปั่นในกลุ่มเนี่ยไม่มีใครที่เป็นนักจักรยานอาชีพสักคนเลยนะที่ปั่นกันทุกๆวันเนี่ยในกลุ่มของจันทบุรีเนี่ยมีแต่คนมีอาชีพปั่นจักรยาน คนมีอาชีพนี่พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยโบกมือแล้วนะไปเลยเชนไปเลยเชนนะฮะมีแต่คนมีอาชีพอะที่ปั่นจักรยานนะครับนี่พี่ก๊อฟอยู่ซ้ายมือนะครับคนมีเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดค้างไว้คนมีอาชีพที่ปั่นจักรยานก็เหมือนกับว่าบางคนเป็นเจ้าของกิจการเป็นครูอาจารย์บางคนเป็นชาวสวนบางคนเป็น เจ้าของลงผลเอ่อลงผลไม้บางคนเป็น อะไรอะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแหละฮะคือทุกคนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มาปั่นจักรยานหมดเราไม่ได้มีอาชีพที่จะแบบปั่นจักรยานแล้วหารายได้จากการปั่นจักรยานไม่ใช่ฮะแล้วข้างหน้าผมเป็นเหียหมาเหียหมาพยายามเรียกผมนะบอกไปดีเจไปแบบมันมันไม่ไหวฮะมันฮีแล้วมันสุดเลย แล้วจริงจังหวะที่ผมยกเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ขึ้นเนินไปแล้วใจเจ้ากรรมช่วงจังหวะกลุ่มที่ขึ้นเนินเนี่ยกลุ่มนั้น ดันเบาผมก็โอ๊ยไม่ไล่ดีกว่าโอ๊ยมันมันไม่ไหวแล้วเนาะแล้วหัวใจหัวใจวันนี้ไม่ได้ขึ้นสูงเลยนะแต่แบบรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวขาไม่ไหวอะไรต่างๆร่างกายไม่ดีเลยฮะวันนี้กับการปั่นจักรยานก็เลยแบบว่า ยกขาดีกว่าแล้วก็ ผ่อนดีกว่ารอ รอกลุ่มหลังมาทับดีกว่าอะไรแบบนี้แหละครับก็เท่านี้ฮะจักรยานไม่มีอะไรเลยปั่นเสร็จก็หลุดหลุดก็หมดนะฮะปั่นมาก็เจอพี่ออยก็คุยพี่ออยในจังหวะเจอพี่ออยก็คุยกันไปคุณมาสวนเสเฮฮาหลุดทั้งคู่ครับวันนี้ต้องบอกหลุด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 ทั้งคู่นะฮะก็ คุยกับพี่ออยพี่ออยบอกโอ้ยสบายสบายชินหลุดทุกอาทิตย์พี่ปั่นแบบชิวๆมาออกกำลังกายผ่อนคลายอารมณ์ประมาณนี้เลยเพราะว่าเราวิเคราะห์เราพูดกันแล้วว่า มัน มันไม่ใช่สิ่งที่ เราปั่นแล้วเราจะมีเงินมีทองเอามาหาเลี้ยงตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะฮะจักรยานก็เท่านี้แหละครับวันนี้ขอบคุณทุกคนกับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับครั้งหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกครับ
ดีเจไหมปั่นจักรยานต้องถอดเสื้อด้วยวะ เอ้ย